ถ้วยอนามัย นวัตกรรมใหม่ที่ทำให้เราประหยัดไม่ต้องซื้อผ้าอนามัยกันจ้า
OLY MOMMY.
สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการรีวิวค่ะทุกคนอ่ารีวิวในวันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราคงไม่ได้เอามาทำการทดสอบทดลองใช้ให้เห็นเห็นนะ แต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่ได้ซื้อมาแล้วก็ได้ไปลองใช้แล้วก็เอามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะว่าจากการที่ใช้แล้วมันเป็นยังไงอันดับแรกเดี๋ยวขอโชว์สิ่งของนั้นก่อนนี่เลยนะคะ อันนี้นะคะก็คือถ้วยอนามัยนั่นเองนะคะ ที่หลายๆ คนอาจจะพอรู้จักกันมาบ้างแล้ว จริงๆถ้วยอนามัยเนี่ยมันก็เข้ามาในไทยสักพักหนึ่งแล้วแหละ หลายปีแล้วแหละ แต่ว่าด้วยความที่โอลี่เองนะคะ ก็เพิ่งจะได้สัมผัสกับมันอย่างจริง ๆ จังๆนั่นเองนะ ต้องบอกก่อนนะว่าวันแรกที่เราได้ถ้วยนี้มาเนี่ย ยอมรับเลยว่าพอเราเห็นรูปร่างลักษณะมันแล้วใช่ป่ะ เรามีความรู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช้ได้กับตัวเรานะ เพราะว่าขนาดเราเป็นคนที่มีลูกแล้วนะทุกคนเรายังคิดเลยว่า มันไม่น่าจะยัดเข้าไปได้อะแล้วเราก็ดันไปให้คะแนนกับร้านค้าว่าไม่โอเค ไม่น่าซื้อทั้งที่เรายังไม่ได้ใช้เลยทุกคน จนกระทั่งเรารอให้เรามีประจำเดือนมานะทุกคนเราก็เอาว่าเราซื้อมาแล้วเราก็ต้องลองใช้ใช่ไหมทุกคน เราก็เลยได้เริ่มลองใช้ต้องบอกก่อนนะว่า อันนี้ที่เราซื้อมาเนี่ยเราสั่งเป็นไซส์ S นะคะทุกคนเขาจะมีไซส์ S ไซส์ L ไซส์ S ก็จะเหมาะกับเหมือนสาวซิงซิงอะไรประมาณนี้ไซส์ L ก็เหมือนกับคนมีลูกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เราก็คิดว่าเออเราลองเอาไซส์เล็กไซส์เล็กเนี่ยแหละมาลองใช้ก่อนนะคะทุกคน ก็อยากจะบอกว่าซิลิโคนเนี่ยมันไม่ได้นุ่มนิ่มแบบนิ่มมากขนาดนั้นคือความตามความคิดเราเนี่ยมันน่าจะนิ่มนิ่มไงนิ่มแล้วแบบว่าเออเวลาเราสอดมันเข้าไปมันจะได้แบบไม่รู้สึกเจ็บอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยมันก็คือแบบถามว่านิ่มไหมมันก็นิ่มมาแหละ แต่ว่าเรายังมีความรู้สึกว่ามันยังนิ่มไม่พออย่างที่เราต้องการ เพราะตอนนั้นเราคิดว่ามันไม่น่าจะใส่ได้ แต่ในความเป็นจริงก็คือมันใส่ได้ทุกคนและมันก็เป็นอย่างที่หลาย ๆ คนพูดว่าเหมือนมันเป็นการเปิดโลกกว้าง เพราะว่าพอเราใช้ไปแล้วนะทุกคนรู้ป่ะ มันแตกต่างกับผ้าอนามัยแบบสอดและผ้าอนามัยแบบธรรมดา ข้อแรกเลยถ้าหากว่าคนหลาย ๆ คนใส่ผ้าอนามัยแบบธรรมดาแน่นอนมันจะรู้สึกรู้สึกได้ถึงการใส่ว่ามันมีอะไรติดอยู่ที่กางเกงในใช่ไหมแบบที่สองเราจะรู้สึกถึงแบบเวลาถ้าหากว่าเรามีประจำเดือนเยอะๆเวลามันไหลอะไรเงี้ยเราก็จะสัมผัสมันได้ถึงการไหลแบบนั้น และแบบที่สามคือเราก็ต้องมาเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ คือพูดง่ายมีประจำเดือนครั้งหนึ่งก็ต้องซื้อซื้อเนี่ยหลาย ๆ ไซส์เราไม่ได้ซื้อไซส์เดียวเนี่ยจะไซส์ตอนนอนต้องยาวหน่อยใช่ไหมอ่ะไซส์วันมามากไซส์วันมาน้อย มันก็จะซื้อในแบบว่าหลากหลายรูปแบบก็แล้วแต่คน แต่เมื่อเรามาใช้เป็นผ้าอนาเออเป็นถ้วยอนามัยแบบนี้นะคะทุกคนแค่ถ้วยเดียวจบเลยค่ะทุกคน ครั้งแรกของการใส่ของเราตอนแรกเราคิดว่ามันจะยากนะทุกคน แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ได้ยากอย่างที่คิด มันใส่ได้นะคะทุกคนอ่ะก็คิดว่าจริง ๆ ทุกคนอ่ะมันใส่ได้หมด เพราะว่าช่องคลอดของเราทุกคนมันก็จะขยายตามอะไรที่มันยัดใส่ลงไปนะนะทุกคนนะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าบางคนอาจจะโดนไปแล้วหรือยังไม่เคยโดนมันใส่ได้ทุกคนอะพอใส่ไปแล้วสัมผัสแรกที่เรารู้สึกได้คือ มันรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นประจำเดือนและเราก็ไม่ได้รู้สึกถึงการใส่เพราะว่าอันเนี้ยมันแบบว่าเหมือนมันพลุบเข้าไปข้างในแน่นอน feel แรกเราจะกลัวว่าเฮ้ยแล้วเราจะดึงออกมาได้ไหมเพราะว่าเรากลัวว่ามันจะหลุดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีติ่งแค่ตรงนี้อันนิดเดียวที่แบบว่าจะทำให้เราเนี่ยดึงมันออกมาแต่ว่ามันก็คือพอเราใส่ไปแล้วใช่ไหมทุกคนเราเดินเราวิ่งเรานอนเราทำกิจกรรมทุกอย่างได้เหมือนไม่มีผ้าอนามัยอยู่ในตัวเรามันมันจะไม่มี feel แบบรู้สึกอึดอัดมันจะมี feel คือไม่ได้รู้สึกว่าตอนนี้ฉันเป็นประจำเดือนอยู่ประมาณนั้นเลยก็ดีสำหรับส่วนตัวนะคิดว่า มันดีเพราะว่าเราทำสิ่งต่างๆได้ตามปกติแต่เดี๋ยวก่อนทุกคนสำหรับคนที่ข้อเสียของมันคืออะไรรู้ป่ะก็คือเพราะเราไม่รู้เราอาจจะลืมไปเฮ้ยฉันเป็นประจำเดือนอยู่ทำให้เราเนี่ยอาจจะแบบมีการหกเลอะเทอะได้เพราะว่าช่วงแรกๆช่วงวันแรกๆของใครหลายๆคนมันจะมาเยอะซึ่งของโอลี่เองก็คือมาเยอะแบบถล่มทลายคือถ้าใช้ ผ้าอนามัยเนี่ยวันแรกเนี่ยจะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า แผ่นกันเลยทีเดียวนะทุกคนพอเราพอมันได้ feel แบบว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ใส่มันทำให้เราลืมว่าเฮ้ยฉันเป็นประจำเดือนอยู่มันก็เลยเหมือนกับว่าเกิดอาการหกเลอะเทอะเพราะเราเผลอเลอลืมมันไปว่าฉันเป็นประจำเดือนอยู่ฉันต้องเอาถ้วยเนี้ยออกมาเททิ้งด้วยจ้าในส่วนของการแบบรักษาความสะอาดอะเราไม่ได้เอาลงไปต้มในน้ำเดือดผุดๆนะแต่ว่าเราเอาไปแช่ในน้ำร้อนก็คือในกระติกน้ำร้อนเนี่ยเราพอมันเดือดแล้วเราก็เทน้ำแล้วก็แช่ไปเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าตัวเนี้ยมันจะไม่เหมาะกับพวกที่กลัวเลือดเพราะว่าเรากับคือถามว่ามันเลอะเทอะไหมต้องยอมรับว่ามันเลอะเทอะนะทุกคนเพราะว่าเวลาที่เราหยิบมันออกมาพรึบเนี่ยมันก็จะเลอะ <laughs> มันก็จะเลอะเลือดอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นคนที่กลัวเลือดหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เหมาะอย่างยิ่งทุกคนเพราะมันจะเห็นเห็นเลือดเห็นอะไรต่างๆเนี้ยคนที่แบบกลัวอะไรตรงจุดนี้ก็คือไม่เหมาะอย่างยิ่งที่จะใช้แต่ถามว่ามันประหยัดได้ถึงผ้าอนามัยไหมอยากจะบอกว่าก็คือช่วงวันแรกๆของคนเนี่ยที่มันมาเยอะๆอ่ะมันประหยัดไปได้จริงๆเพราะว่าเราจะใช้แค่ตัวนี้แต่ว่าสำหรับวันหลังๆอ่ะที่มันเริ่มมาน้อยแล้วจริงๆเราก็ยังใช้ได้อย่างต่อเนื่องแหละแต่ว่าสำหรับเราอาจจะบอกว่าช่วงแรกของเราอ่ะวันหลังๆที่มาน้อยเราก็ยังเหมือนเปลี่ยนไปใช้ผ้าอนามัยสลับสลับกันบ้างเพราะว่าบางทีมันมาน้อยจนแบบฉันจะยัดเข้าไปอะไรเงี้ยคือบางทีเราก็ต้องรักษาความสะอาดของมันให้มากๆเพราะว่ามันเข้าไปอยู่ใน ในมดลูกของเราอะทุกคนในช่องคลอดของเราเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาความสะอาดของมันให้มากๆไม่ฉะนั้นก็อาจจะติดเชื้อได้มันก็อาจจะเป็นข้อเสียอีกข้อนึงที่ใครหลายๆคนอาจจะแบบว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเรารักษาความสะอาดไม่ดีก็อาจจะทำให้ติดเชื้อเพราะฉะนั้นก็คือทุกคนมันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนั่นแหละนั่นเองเพราะฉะนั้นก็คือถ้าอยากจะรู้เราก็ควรจะ ไปทดลองใช้กันดูก่อนก็ได้นะบางแต่ว่า feel ของการที่แบบว่าฉันไม่ต้องใส่ผ้าอนามัยมันเป็น feel ที่ดีมากๆเลยจริงๆส่วนตัวคือแบบชอบมากแต่คืออ่ะมันก็ต้องใช้ความเคยชินกันนิดนึงนะส่วนการดึงออกยากไหมจริงๆคือไม่ยากเลยทุกคนเหมือนแบบเหมือนเราเหมือนอาจจะเบ่งปุ๊บนิดนึงอะจับไปจับมาคือยังไงมันไม่ผลุหายเข้าไปทุกคนยังไงมันดึงออกมาได้อย่างคือดึงออกมาได้อย่างง่ายๆอ่ะไม่ไม่ได้ยากอย่างที่ทุกๆคนคิดนะคะทุกคนส่วนตัวนี้นะถ้าหากว่าใครสนใจนะคะเดี๋ยวโอลิจะใส่ลิงก์เอาไว้ว่าซื้อมาจากที่ไหนมีทั้ง Shopee มีทั้ง Lazada เลยนะก็ใครสนใจเนี่ยไปเลือกเอาได้เลยนะคะเพราะว่าบางคนก็ใช้ Shopee บางคนก็ใช้ Lazada ก็ไปเลือกดูได้นะคะราคาก็อาจจะขึ้นขึ้นลงลงตามที่แบบว่าเออเขาขายอยู่นะตอนนั้นนะก็ไม่มั่นใจเพราะว่าตอนที่ซื้อมาก็ราคาก็คือหลักร้อยนะไม่ไม่ได้ซื้อแบบหลักพันแบบแพงมากอะไรประมาณนะเพราะว่าเหมือนกับว่าเราซื้อมาทดสอบทดลองใช้ก่อนนะทุกคนจะซื้อหลักพันก็เหมือนว่าเฮ้ยถ้าเกิดแล้วเราใช้แล้วเราไม่โอเคล่ะเราก็กลัวจะเสียเงินเนอะเราก็เลยอ่ะเอาอันที่เราคิดว่าเราโอเคก่อนนะคะทุกคนก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะประหยัดผ้าอนามัยเนี่ยก็อยากจะแบบว่าแนะนำเพราะว่าถามว่ามันดีไหมมันดีเพราะว่าอันเนี้ยมันคงใช้ได้นานมากมันคงยังแบบว่าไม่บุบสลายไม่ไม่ย้วยไม่อะไรอย่างนี้เนาะก็ประหยัดไปได้ในระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าหลายๆคนที่เขาเลิกใช้ผ้าอนามัยมาใช้ตัวเนี้ยมันก็คือแบบว่าเออประหยัดจริงๆสำหรับใครที่เคยใช้ผ้าอนามัยแบบสอดนะทุกคนเราอยากจะบอกว่า feel มันไม่เหมือนกันนะ feel ผ้าอนามัยแบบสอดสำหรับที่เราเคยใช้เรามีความรู้สึกว่ามันยังรู้สึกได้ว่ามีอะไรมาค้างคาอยู่อะซึ่งผ้าอนามัยแบบสอดอะมันเล็กกว่านี้อีกทุกคนแต่ทำไม feel มันแตกต่างกันมากเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่ว่าสำหรับตัวเราแล้วเราเราชอบ feel แบบผ้าอนามัยแบบถ้วยแบบนี้มากๆกว่านะคะเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจไปลองซื้อมาใช้ไปเปิดโลกกันอย่างที่แบบมีคนแนะนำเราครั้งแรกนั่นก็คือแบบน้องสาวแฟนเราเขาเป็นคนบอกว่าพี่เปิดโลกเออพอเราใช้แล้วจริงๆมันคือเปิดโลกจริงๆว่าเฮ้ยมีแบบนี้ด้วยว่ะแล้วรู้สึกแบบเออสบาย feel มันสบายมากๆนะคะทุกคนส่วนนั่นแหละข้อดีข้อเสียเดี๋ยวคุณเอาไปใช้เองคุณก็จะรู้เพราะว่าประจำเดือนของแต่ละคนมามากน้อยไม่เท่ากันนะเท่านั้นเองนะคะทุกคนแต่ถ้าเราจะให้คะแนนนะสิบคะแนนเต็มเนี่ยเราให้ไปก่อนเลยแปดเพราะเรารู้สึกว่ามัน feel ดีแล้วก็ประหยัดผ้าอนามัยมากๆเลยนะคะทุกคนอ่ะถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะเพราะว่าช่องนี้เนี่ยก็จะมีสาระความรู้แล้วก็มารีวิวของต่างๆที่เราใช้เองจริงๆนะคะทุกคนก็จะมารีวิวบอกต่อเพื่อนๆนะเป็นการรีวิวแบบจริงๆเลยนะคะทุกคนโอเควันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ